สวัสดีค่ะท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ วันนี้เราก็มาชวนชิมนะคะก๋วยเตี๋ยวนะคะบะหมี่นะคะบะหมี่น้ำใสลูกชิ้นนะคะกับหมูสดนะคะ นี่เลยค่ะ เห็นไหมคะบะหมี่ลูกชิ้น น้ำใสหมูสดนะ แล้วก็ ต้มนะคะ ต้มจืดนะคะ เลือดนะคะเลือดหมูนะคะต้มจืดนะคะเลือดหมูนะคะ นี่นะคะ ต้มตับไฉ่ใส่เลือดหมูจ้า ค่ะรสชาติจะอร่อยนะคะลองทำดูนะคะอร่อยนะคะ นี่ค่ะต้มจืด แล้วเราก็มีนี่ไข่นะคะไข่ต้ม ลูกชิ้นนะคะ ลูกชิ้นทอด นี่นะคะ นี่นะคะลูกชิ้นทอดนะคะอันนี้เราก็มาชิมชวนชิมกันได้เลยนะคะเดี๋ยวเราจะใช้ช้อนส้อมนะคะ นี่เอาช้อนตักนี่เลยนะคะ นี่ค่ะหมูนะคะหมู เป็นหมูสดนะคะ จะเป็นบะหมี่เหลือง เป็นบะหมี่สีเหลืองจ้ะ เราคนเขาเข้ากันก่อนนะก่อนที่เราจะกินกินกับข้าวนะคะถ้าไม่ไม่มีข้าวมันกินไม่อิ่มท้องยังไงก็ไม่รู้นะคะเราก็มีข้าวเสริมนะคะ ไอ้นี่ต้มตับฉ่ายเลือดหมูนะคะกับไข่ต้มเดี๋ยวเรามา ชวนชิมกันได้เลยนะคะ นี่เถิบอีกนิดนึงนะ นี่ค่ะ มาชิมมาชิมมาชิมกันได้เลยจ้า มานี่นะคะ ก๋วยเตี๋ยว บะหมี่เหลืองสีเหลืองนะคะ บะหมี่สีเหลืองนี่ไข่ต้มด้วยจ้ะ ไข่ต้ม นะคะ กินกันได้เลยค่ะนี่นะคะเราจะกินก๋วยเตี๋ยวนี้ก่อนนะคะ กินน้ำลองซดน้ำดู นี่ค่ะหกเลยจ้าหกเลยนะคะ นี่ค่ะขอใช้นิ้วนะคะมือ ส่วนมากอะ ชอบกินแบบนี้นะคะ ต้องมีข้าวหน่อยนึงใส่ รสเข้มข้น แต่เราเอาแบบว่า เอาแบบไม่รสจัดมากนะคะเอาแบบน้ำใสไม่เอาน้ำอะไร น้ำตกค่ะ มันกินยังได้เลยค่ะ ปีใหม่ก็มาถึงแล้ว ก็ขอให้ทุกท่านนะคะมีแต่ความสุขนะทำอะไรก็ให้โรคโควิดหายไปเร็วๆนะ เราก็จะได้ทำมา ทำงานทำการหรือค้าขายได้ดีขึ้น จะมีหวานปนนิดหน่อย ใส่น้ำตาลไม่มากนะคะ ค่ะบะหมี่เหลืองยาวเลย มีไข่ด้วย หิวเราก็พูดได้เรื่อยๆเนาะ ส่วนมากอยู่ที่บ้านกันเต็มเลยนะ ไม่ค่อยออกมีใครออกไปไหนตลาดร้านค้าก็ไม่ค่อยมีใครนั่ง ยังจุดพลุได้ยินไหมคะพลุ จุดพลุอยู่เลย จุดพลุไม่กล้าออกค่ะกลัว ยิ่งหัวใจเราแบบเต้นแรงนะเราได้ยินเสียงพลุแล้วตกใจง่ายก็เลยไม่ออก ดูลูกชิ้นนี่ มากินกันเลยค่ะน้ำจิ้ม นี่นะจ้า ค่ะนี่นะคะ อร่อย ยังมีไข่อีกนะคะยังไม่ปอก นี่หมูหมูหมูสดนะคะเขาหมูหมักค่ะหมูหมัก อืม อร่อยอร่อยอร่อย นี่อร่อยนะคะมีลูกชิ้นมีหมูอันนี้คือหมูหมักนะคะเป็นหมูสด เขาหมักไว้ก่อนสักพักนึงให้เปื่อยง่าย อาหารเยอะแต่เราต้องกินทีละอย่าง นี่บะหมี่เหลืองค่ะ นี่ค่ะบะหมี่เหลืองบะหมี่เหลือง กินง่าย อร่อยอร่อย วันนี้ไม่ค่อยเผ็ดมากนะคะเพราะปวดท้องอ่ะ จะมีเสียงเด็กร้องนะคะข้างบ้าน ข้าวหมดแล้ว จะได้กินก๋วยเตี๋ยวต่อค่ะ มากันได้ดีเอาลูกชิ้นอันนี้ดีกว่า เป็นลูกชิ้นปลาทอดนะคะลูกชิ้นปลา น้ำจิ้มในกระบอกนี่แหละ นี่นะคะ ขออภัยนะคะเสียงหมาเห่า เพราะว่ารถมาจอดหน้าบ้านไม่ได้หมาจะเห่า หมาจะเห่าขออภัยด้วยจ้า ใครผ่านหน้าบ้านไม่ได้เลยรถอะไรจอดไม่ได้พูดเสียงดังหมาจะแบบไล่ออกหมด หมากินปลาหมึก ไข่ที่ต้มลืมไปอ่ะ แห้งเลย อืม เดี๋ยวค่อยกินนะคะกินข้าวเที่ยงวันนี้ไม่มีขนมนะคะ ของไม่ค่อยมีเลยวันปีใหม่ แม่ค้าหยุด ร้านค้าเงียบ แม่ค้าจะหยุดเยอะ กินบะหมี่เหลืองค่ะเดี๋ยวขอใช้ช้อนส้อมนะคะแทนแทนตะเกียบ นี่นะคะป๊าบป๊าบป๊าบกึ่งกึ่งครับป๊าบป๊าบนี่นะคะ นี่นี่นี่ต้องกินแบบนี้ ยกยกยกเขาบอกว่ายกจานเลยยกจานเลย นี่นะคะ อืม อืมอร่อย ค่ะน้าส้มขอจบคลิปนี้เพียงเท่านี้นะคะ ก็เป็น ก็มาสวัสดีปีใหม่อีกนะคะก็ขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านที่รับชมคลิปนี้มีสิ่งดีๆมาเข้ามาในชีวิตปีนี้นะคะสองศูนย์สองหนึ่งนี้นะคะก็ขอให้ มีสิ่งดีๆนะคะเข้ามาขอให้โรคภัยไข้เจ็บนี้หายไปขอทุกท่านมีงานมีการทำที่แบบเจริญรุ่งเรืองนะคะบุญรักษานะคะพระคุ้มครองสาธุนะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งเป็นกำลังใจด้วยนะคะบ๊ายบายไปแล้วค่ะไว้เจอกันคลิปต่อไปค่ะสวัสดีค่ะ